โอเคสวัสดีครับวันนี้มาเล่น Killing Floor กันกับเพื่อนผมนาย
Crash Gamer ผู้เคยร่วมงานกับมันมาหลายครั้ง
สองครั้งไม่เหรอไอ้มีแฟนยูฮอนั้นแค่สองครั้งไม่เหรอ
เออ สองสองสอง
เอ้ยสามจิลลี่เอ็กเคป
ใช่ใช่สามสาม
และเองอีกคนนึงครับ
สวัสดีครับ
ใครครับ ในแฮมโอเคมันเพื่อนโต
เออด่านนี้แหละกูชอบ
เอาเดี๋ยวไปลอนดอนระดับ
เดี๋ยวผมขอปรับอะไรนิดหน่อย
custom เหรอเอาเป็น sandbox เหรอ
จะเอาถามคุณแฮมดีจะเอาสักกี่ wave ดี
โอ้ยปรับนี้ได้ด้วยเหรอ
ได้
เอาเวฟใหญ่ๆ
เอาเว็บเดียวพอไอ้เงี้ย
เอา wave เดียวพอ
เฮ้ยเอาจริง
เอากี่ wave เลย
เอา10 เวฟดีกว่าไหม
มัน 10 wave มันก็ปกติ
บ้านมึงอะเอา7เลยมาตรฐาน
เออ7มึงก็ไม่ปรับไอ้นี่เราไอ้เนี่ยมึงก็ปรับนี่เลย
เอ้ยกูปรับตรงนี้ดีกว่าวะ
เนี่ย
เอา5ก็พอ
ครับ
เพราะกูต้องการความไวโอเค
โอเคกูนี่ครับคนเถื่อนมันล่าแม่งไอ้สัสคนนี้
ว่าเกมนี้มันต้องใช้
ใช่
ผิด จะดี ซึ่งผา
รอกูด้วย
คือ Crash Gamer ไม่เข้าเป็นคนเล่นนะช่างแม่งเลย
มึงออกชื่อกูอ่ะ เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออก็นั่นแหละ
ต่างคนต่างออกชื่อกันและกันแล้ว
เออ Crash Gamer ครับ เฮ้ยมันมาไง
ข้างหลังแน่นอน
แน่นอนนะโกฟ้าเลย
ทำไมมันมีแต่กอฟ้าวะ
เอ้ยแกปรับมันโกฟ้าชัวร์เลย
เปล่า
โอ้โดนใครบ้างวะน่ะ เดี๋ยวเว็บ2กูเล่นนะ
เฮ้ยมันเดินได้ไงวะ
<laughs> บอกแล้วแถวนี้แม่งเถื่อน
เนี่ย
เฮ้ยเฮีย
ไม่ได้มีแต่กอฟ้า
โกฟ้ามาตัวแรกไอ้เฮีย
มันไร เฮ้ยเว้าว
เฮ้ยมันเห่าได้เฮีย
เว้าวเว้าว
มันเห่าได้อู้บิว
ตะกี้คุณเห่าหรือมันเห่า
ไม่ได้เห่าผมไม่ได้เห่านะครับผมเปล่านะ
มาเข้าโบสถ์แล้ว
เฮ้ยประตู
คุณคิดหรือว่าคุณเข้าบทจะหนีรอดจากคุณค่ะ
ไม่รอดหรอก
เฮ้ยเข้าโบสถ์
รีโหลด
reload ยิงโดนบ้างไหมเนี่ย
ไม่โดนเลย
มีด
2ตัวเท่านั้น
จิ้มแม่งโอ้ย
โดนไหมวะไม่โดน
โดนเมื่อกี้โดน
ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล
ขอบคุณมากที่แม่งให้กูฟัน
โดนชู ซื้อเกาะก่อนพี่
ซื้อแล้ว
ไงซื้อเกาะแล้ว
แล้วแรกๆเราก็ใช้ไอ้นี่ไปก่อน
hunting เฮ้ยมึงให้
ผมว่า
hunting เลยเหรอ
เออ
ฉีดเลือด โอเคมาสลับเล่น
ตอนนี้เราได้สับเปลี่ยนผู้เล่นแล้วนะครับ
โอเคผมเล่น
โอเคมึงอย่าตายโหงนะ
เฮ้ยไม่ตายหรอก
มึงอยู่ถึงบอสให้ได้นะ
ฮะ
มึงอยู่ถึงบอสให้ได้นะ
ไอ้ก็สลับกันเล่นไง
เออแต่มึงอย่าด่วนตายโหงก่อนนะ
ตอนนี้คุณพัวได้เข้ามาเล่นนะครับ
ครับ infinitiyxtreme ครับสวัสดีครับ
ครับมึงอย่าออกชื่อมันสิครับ
เฮ้ยไม่เป็นไรแม่ง โอเคมันจะมาแล้ว Next Wave in Born เย่สกาย
ผมแนะนำ
เฮ้ยกระสุนกระสุนกระสุนของกู
ว่าอย่าอยู่ตรงนี้
ของกูของกูกระสุนกูจะเอากระสุนไม่มีใครมาหยุดกูได้
คุณจะถูกล้อมโดย
ไม่มีใครมาหยุดกูได้หรอกเชื่อกูไหม เสียงเพลงชาติเฮ้ยมันอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ
ระวังสะพาน
ฮัลโหลฮัลโหล
เฮ้ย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  ดูข้างหลังดิ
ใช่ ไอ้เหี้ยไป
ดูข้างหลังตัวเองด้วยนะ
ไปละ กูเริ่มพกละ
มึงพกทำไม
อุ้ยเหี้ยแม่งเอ้ย
อย่าจะ
แม่งเอ้ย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  โอ้ย
ฮันติ้งฮันติ้ง
ถ่าย
โอ้ย
อ้า
ไอ้เหี้ย
เหี้ยโอ้ยอ้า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 
ไอ้ infinity
No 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 ไม่ไม่ไม่
hunting hunting hunting
ไม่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 
มึงเดินไม่หามันทำไม
กูเดินถอยหลัง กูเดินถอยหลัง
โอ้ย
ไอ้เหี้ย
มึงกดอะไรของมึง
โอ้ย
เฮ้ยเราเอาไงต่อดีวะ
มึงกดอะไรของมึง
เอาไงต่อดี